จะล้อมแล้วกระโดดเข้ามา ล้อมจับมีคนหลุดไปได้สำหรับดาร์ก เอ เจ็ดเก้า ยิงเม็ดแรกไม่โดนแล้วเม็ดสอง reload จะยิงขึ้นหลังคาลงรถครับ แต่ยิงเปิดด้วย เอ ซี แปดสิบ ไปก่อนโอ้โหแล้วโดนล้อมเยอะนะเนี่ยสำหรับทีมรีเวนทาน เราวิ่งตัดฝ่ามา เอาแล้วฝ่ามาได้ครับจะมาดักหน้าวงแต่มีคนดักหน้าวงกว่านั้นคือซาคารี sniper อยู่ท้ายซอยรออยู่แล้วฟาคิวต้องออกไปเคลียร์ครับแต่ว่าด้านหน้าในบ้านในบ้านเริ่มสู้ไม่ได้ตัวหน้าพยายามจะยื้อตัวหน้าไม่ไหวครับแล้วกลายเป็นรีเวนทานตรงนี้ดาร์ก เอ็ม เจ็ดเก้า เก็บสองดาร์กไถมาหมดเลยโอ้โหดูรีเวนทานเหลือคนสุดท้ายเหลือคนสุดท้ายฟาคิวสะบัดสวนมาเหมือนกันโอ้โหเหลือเชื่อ รีเวนทานเกมพลิกเข้ามา อยู่แล้วมีคลังแสงให้เล่นอีกอย่างนี้ก็ฟรีดิแล้วโดดมาให้หัวกาไม่ให้หัวเลยเหรอ โอ้ยสองหัวครับ double headshot โคตรเวอร์เอาแล้วว่าไฮไลท์มาแล้วแล้วดูครับยังเดือด แล้วเคลียร์พื้นที่กาเมสวิ่งรอบเลยครับกาเมสวิ่งรอบจะเอาอีกน็อกดาวน์แล้วโซซาไปตัดดักเกิดครับยิงหัวคืนเหมือนกัน โอ้แล้วเพื่อนที่เหลือตามเก็บได้ไหมครับแล้วเจอกับวิชั่นซิสเต็มโซซาโซซาเจอ สองหนึ่ง สองหนึ่ง โซซาคนเดียวจะลากหัวลากไม่ขึ้นแล้วออสการ์ผลักมาจากฮักซ์เรียบร้อยครับเกมนี้ อาร์ เซเว่น คว้า Booyah เอรอเลยรอเลยปึ๊บปั๊บเปิดให้หัวโอ้โหโดนไปดิ ให้หัวมาปาโค รอจังหวะอยู่ครับตรงนี้สี่เจอสามรีเวนทานมีคนถามรีเวนทานเป็นไงบ้างอะพี่อ่ะดูเลยรีเวนทานได้ลุ้น top สอง มาแล้วรีเวนทานเอาหน่อยไหมหรือจะเป็นพี่เม็กซิโกพี่เม็กซิโกเล่น snipe อยู่ชั้นสองอ่ะไม่ใช่อยู่บนหลังคา มาแล้วอ่ะมาแล้วอ่ะพี่เม็กซิโกเรา ไม่ได้เจอพี่เขานานเลย เอาแล้วเม็กซิโกโอ้โหสาอวยล้มอีกแม่อวยลาแทบวันนี้ล้มทุกคนเลยเรียบร้อยรีเวนทานมารีเวนทานมาม้วนเดียวจบเลยครับ ล้มเป็นโดนนึกว่าเล่นกับคนไทยปะโถเอ้ยรีเวนทาน เนี่ยแล้วเพิ่งมีคนถามว่าตึงไหมเปิด Booyah เลย ไม่ต้องพูดเยอะเปิด Booyah ไปเลยครับ แรกเลยแรกเลยแล้ว dash มาหนึ่งทีเปิดสู้เม็กซิโกเม็กซิโก snipe no scope ไม่โดนนะแล้วโอ้โหแล้วเซบาสผลักมาปิด เอ จี จบที่สี่ เหลือตัวเศษครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โหมาแล้วเหมือนเอเชียคุ้นๆไหมฉากนี้บุรีรัมย์กับฟอร์คอนวันนั้นเลยและเอ็กแพน โอ้มาดูกันครับแต่ว่านี่มันลาแทบมาเดาไม่ได้แต่ผมเชียร์โนวาลีเจียนผมเชียร์เซบาส ผมเชียร์เซบาสโนวาลีเจียน ทีมนี้แหละจะเป็นม้ามืดมามาเจอกับ อาร์ เซเว่น ผมเชียร์ทีมนี้จริง เอาแล้วเอาแล้วซีซั่นนี้ต้องมีพวกเขา มาไหมแล้วเอสเตบานออสการ์ไปแล้วโอ้โห โดนครับ จบสาม แล้วหนึ่งหนึ่งครับเอสเตบานเอสเตบานปะทะกับเบโจต้าเสียออสการ์ไปแล้วครับสำหรับเอสเตบาน ไหวหรือเปล่า เบโจต้าหนึ่งหนึ่งแล้วซองยาวใหม่ทั้งคู่เอาดิใครหัวกว่าก็ชนะไปแล้วโดดจะขึ้นแท็กเตอร์ขึ้นแท็กเตอร์ขึ้นไม่ลงกระโดดย้ำกระโดดย้ำยิงสะบัดโดนคนคนครึ่งหลอดครับ แล้วโดนมาตรงนี้เลือดดัดเดียวครับโอ้โห สะบัดคมนะเอสเตบานสิบ elim ให้กับเอสตอม Booyah เซเว่นเล่นฉลาดมากอาเซเว่นมุดเข้าวงก่อนอาเซเว่นมุดไปแล้วครับตอนนี้วงมันไปข้างล่างลาเซเว่นรอดครับไปรออยู่หน้าวง วงไหลลงภูเขาครับแล้วปล่อยให้เอ็มคอยกับ เอ จี จี ตีขึ้นไปเอ็มคอยเล่นพลาดมากครับไม่น่ามุดเข้าไปแล้วมุดทำไมก็ไม่รู้หิวหิวแต้มและหิวมากเกินไปสุดท้ายได้แต่นี่ครับท้ายที่สุดเสียพื้นที่กลายเป็น อาร์ เซเว่น ตลบหลังเปิดเข้ามาตรงนี้โจ๊กเกอร์เปิดพิงกุยน็อกดาวน์ไล่กลับมาเพิ่มเติมกาเมสคิงไล่ยิงต่อครับแล้ว อาร์ เซเว่น มีแค่สามคนแต่อาศัยความฉลาดตรงนี้ครับโอ้โหเลี่ยงไฟอ้อมตลบหลังสองทีมสุดท้ายแล้วเคลียร์ได้ครับโอ้โหโคตรลุ้นเขาทำได้ครับ อาร์ เซเว่น โอ้จากทีมที่จนมุมกลายเป็นทีมที่บูย่าครับอาศัยความใจเย็นและความฉลาดในการเล่น นี่แหละครับพลังของคนบ้าอย่าหาอย่าหาแบบอย่าหาแลกนะ บ้า
Estrella, dos para dos. Veremos si son
ไอวอลน่าจะหมดไหมฮะ
porque ahí van con
เซ็งเลยไอวอลหมดแน่เลยกาเมสคิงมีเข็มแล้วไม่มีตัวแบกอย่างนี้จะไหวหรือเปล่าตัวแบกไม่อยู่เอาแล้วต้องรีบเล่นครับต้องรีบเล่นแล้วโจ๊กเกอร์ช่วยยิงสไนคนนี้ไว้ใจได้และไว้ใจได้จริงเอาไปสอง เอาแล้วสอง Booyah อยู่ตรงหน้าสำหรับทาง อาร์ เซเว่น อินฟินิตี้หลบคนเดียวครับปาเจโร่ skill ใบ cooldown ด้วยดิสู้ยังไง แล้ววงไล่ลงไปข้างล่างครับ อาร์ เซเว่น ยึดพื้นที่โอ้โหแล้วมันเป็นเนิน
Zona los va a tener que hacer menos,
อาจจะโล่เหลือสอง
para R siete.
สองอันเท่านั้นสำหรับไอวอลครับ
Se van a llevar el Bulla, sesenta y nueve.
อย่างนี้ก็สอง Booyah เลยดิหวานเจี๊ยบ
Menos la posibilidad, ya viene Pájaro, le van a quitar la
มาไหมมาไหมระเบิด set up มา
entrando la granada.
โดนเต็ม
Y eso da la entrada para que dé
แล้วมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่ไหวครับ อาร์ เซเว่น เปิดสอง Booyah ครับจากการพามาโดยการ พามาด้วยผู้เล่นที่ชื่อว่ากาเมสคิงครับตอนแรกนี่เหลือคนเดียวแถมวงหนีอย่างไกล ชุบสองกลับมาเป็นสามคนในทีม ไหล